ภรรยาวินัยไกรบุตรหาเจออีก7ขอพรให้สามีหายเร็วๆอาจารย์ไพศาลฟุบคาโต๊ะกำลังช่วยคนนับร้อย หนุ่มคงกระพันมาออกรายการแฉล่าสุดวันที่ 18 มกราคม 2567 เล่าถึงอาจารย์ไพศาลแสนชัยผู้มีนิมิตพิศวงและลึกกรรมในอดีตชาติซึ่งมีผู้คนลำบากเดือดร้อนเดินทางมาหาเยอะมากขอให้ช่วย ล่าสุดหนุ่มคงกระพันได้คุยกับพี่จอยผู้ช่วยอาจารย์ได้บอกว่าอาจารย์ฟุบคาโต๊ะเลยขณะกำลังช่วยคนอยู่คนเป็นร้อยๆวันหนึ่งใช้เสียงเยอะมากอาจารย์ฟุบคาโต๊ะต้องรีบพาไปโรงพยาบาลขับรถ150เลยกลัวจะไม่ถึงโรงพยาบาลอาจารย์เป็นหอบด้วยเลยบอกช่วงนี้ถึงสิ้นเดือนพักไว้ก่อนหมอสั่งอย่าใช้เสียงมากส่วนด้านอาการเมฆวินัยไกรบุตรหลังอโหสิกรรมไปหมดแล้วกับเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติแม้คนที่7ไม่อโหสิกรรมเนื่องจากต่างศาสนาก็เคารพไม่ว่ากันอาจารย์ก็ให้ทำพิธีเมฆไปที่ลำพูนมาเรียบร้อยหนุ่มเล่าว่าสำหรับเจ้าบุญนายคุณอีก7คนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาในอดีตชาติตามที่อาจารย์ให้รายชื่อมาก็ไปขอพรให้เขาอวยพรให้หายเร็วๆภรรยาเขาไปหาหมดแล้วภรรยาเขาเก่งมากสุดยอดภรรยาแห่งปีมีรางวัลจะมอบให้พาพี่เมฆไปเจอหมดแล้วและบางคนมาทำให้ที่บ้านถามว่าอาการดีขึ้นหรือยังหนุ่มกล่าวว่าเวลาลดยาเขากลัวจะระเบิดมากแต่ครั้งนี้ลดยาแล้วตุ่มไม่ขึ้นขึ้นน้อยมาก ถามหมออย่างนี้จะเรียกว่าดีขึ้นอย่างไรการจะบอกตัวบ่งชี้อาการโรคดีขึ้นหรือไม่ดูจากการลดยาเหลือเป็นชุดสุดท้ายที่จะลดแล้วเป็นช่วงท้ายๆที่เขาไม่ต้องกินยาแล้วแผลบริเวณใหญ่ๆก็แคบลงเงินเก็บเป็นสิบๆล้านก็หมดหนุ่มบอกว่าหมดต้องมารักษาตัวลูกก็ต้องดูแลพอมาป่วยเขาก็อยากหายมากอาจารย์ไพศาลก็บอกพี่เมฆต้องหายกลับมาเล่นละครได้หนุ่มบอกด้วยว่าพี่เมฆทำตาม3 เดือนเห็นพัฒนาการดีขึ้นหน้าตาที่บวมๆกลมๆก็เรียวเล็กลงเป็นวินัยไกรบุตรแล้วแผลตุ่มที่ขึ้นก็น้อยลงแผลพุพองก็แคบลงยาก็ลดลงแล้วตุ่มไม่ผุดก็ถือว่าดีมากแต่คงไม่กลับมาเป็นวินัยไกรบุตรในเดือนหน้าต้องใช้เวลาฟื้นฟูถ้าลดยาลงจนสุดไม่กินแล้วตุ่มไม่ขึ้นแผลสมานก็ถือว่าหายนะเดาว่าน่าจะใช้เวลา 3-5 เดือนเต็มที่1 ปีกลับมาวิ่งได้ขณะที่เมฆวินัยไกรบุตรลงคลิปแคปชั่นว่าโดนแดดแล้วครับขณะที่เจ้าตัวได้เดินกลางแดดแม้จะมีอาการเหนื่อยแต่ก็ยังเห็นรอยแผลอยู่จำนวนมากแต่เจ้าตัวก็สู้ท่ามกลางแฟนๆชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก